สวัสดีครับพบกับผมปีชายเช่นเคยครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับสำหรับวิดีโอนี้ครับ ขอบคุณคุณจรัญครับจากสกลนครครับ Complete Set ประกอบเสร็จพร้อมใช้งานเสร็จเรียบร้อยครับพี่จรัญพร้อมส่งนะครับสระว่ายน้ำ overflow ประมาณสัก 50 คิวเลยประมาณนะครับ4คูณ8เมตร overflow ครับรุ่นนี้ผมเลือกให้อย่างดีเลยนะครับ เริ่มจากปั๊มเป็นตัวที่สุดยอดมากครับ เรียกน้ำได้ดีมาก ตัวนี้Pentair ครับ Pentair Sterlite ครับตัวนี้ Made in Italy 100%ครับ 1 แรงม้าแต่ได้flow rate สูงมากครับ material อุปกรณ์ต่างๆ นั้นผลิตปั๊มตัวนี้คุณภาพดีมาก รับประกันถึง 3 ปีเลยนะครับ flow rate ดีเสียงเงียบครับ เรียกน้ำได้เก่งได้ดีครับ โอกาสที่ปั๊มจะ run dry นั้นมีได้น้อยมากครับ ปั๊มรุ่นนี้ ห้องปั๊มใหญ่ตะกร้าปั๊มใหญ่มาก ท่อก็ออก 2 นิ้วครับ โมเดล Ultra Glass ครับ S5 P3R ครับ High Performance ปั๊ม Ultra Glass ครับ สุดยอดปั๊มจาก Pentair ครับทำ header ให้มาตรฐานแบบอย่างนี้ครับ 2 นิ้ว ball valve เลือกใช้เป็น ERA ครับ ตัวนี้เป็นท่อน้ำ Mega Water นะครับ เติมน้ำประปานะครับ ใส่วาล์วครึ่งนิ้วหรือ4หุนนะครับ ตัวนี้ต่อท่อน้ำประปามานะครับ เวลาที่เราจะใช้service ต่างๆ ก็นะเปิดวาล์วน้ำประปา เวลาที่เราใช้งานปกติครับให้เปิดตัว surge tank นะครับถังสำรองน้ำเนี่ยนะครับให้เปิดตัวนี้เป็นหลักเปิด 100%แบบนี้ครับ ส่วนตัวสะดือเราอาจจะเปิดนะครับนิดหน่อยได้ครับ เวลาใช้งานเวลากรองนะครับ vacuum ดูดตะกอนก็ปิดไว้ ตัววาล์ว vacuum ดูดตะกอนหัวดูดตะกอนเนี่ยเปิดกรณีที่ดูดตะกอนเท่านั้นครับ ถ้าดูในหลายวิดีโอในหลายคลิปก็จะอธิบายไว้ชัดเจนครับ เครื่องเกลือเลือกเป็นรุ่นที่basic ใช้งานง่ายมากที่สุดครับ เปิดขึ้นมาก็ทำงานกันเลย ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรจุกจิกมากมายครับ เครื่องเกลือรับประกัน 1 ปีเต็มครับ ส่วนตัวถังกรองทรายครับเป็นลาสวิมครับ เครื่องเกลือลาสวิมถังกรองทรายลาสวิมครับเป็นโมเดล diameter 650 มิลนะครับ top mount เป็นรุ่นที่มีหัวกรอง 2 ชั้นครับ backwash ใช้น้ำน้อยนะครับ backwash ง่าย เวลากรองครับ flow rate ดีครับ เรามาดูตู้ไฟกันนิดนึงครับ ตู้ไฟนี้ผลิตโดยนายช่างแมนนะครับคนสกลนครเหมือนกันถ้าติดขัดใช้งานไม่เป็นโทรหาได้เลยครับ เดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรนะครับนายช่างเข้าไปในที่ตู้ไปให้เลยนะครับรวมไปถึงการติดขัดปัญหาต่างๆนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ทุกเคสก็จะมีไลน์กลุ่มนะครับ หลังจากที่เราสั่งซื้อชุดประกอบเรียบร้อยก็จะมีไลน์กลุ่มในการปรึกษาปัญหาต่างๆ ทุกเรื่องราวครับ คุยในไลน์กลุ่มก่อสร้างสระว่ายน้ำสำหรับลูกค้าทุกท่านได้เลยในตู้ครับมีตัว phase protection ครับตัวนี้ under voltage ไฟขาดไฟเกินครับตัวนี้ช่วยได้ โดยเฉพาะไฟต่างจังหวัดนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้อุปกรณ์ต่างๆ ก็จะพังง่ายนะครับ main breaker นะครับเป็น ABB ครับ มีdigital timer ตั้งเวลานะครับอัตโนมัติโดย timer ตัวนี้ครับมี magnetic overload นะครับ มีหม้อแปลงไฟใต้น้ำครับตัวนี้ นี่คือ terminal นะครับ main power เข้านะครับซ้ายมือสุด line neutral ground ครับปั๊มกรองนะครับ ตัวนี้ต่อไว้ให้แล้วเรียบร้อยเครื่องเกลือต่อไว้ให้เรียบร้อยครับ LED 20 วัตต์ 12 โวลต์ AC นะครับ มี terminal ให้ V แล้วก็0นะครับ V แล้วก็0ตัวนี้เป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ ปลอดภัย AC 12 โวลต์เรามาดูหน้าตู้กันนิดนึงครับ ถ้าเราจะ test นะครับในการทำงานครั้งแรกให้เปิด manual นะครับเปิด manual เดี๋ยวต้องกด push button start ด้วยครับ โอเค เรามาดูการเรียกน้ำครับ สุดยอดปั๊มเรียกน้ำได้เก่งมากครับ ปั๊มตัวนี้คุ้มค่ามาก ถ้าใครได้ใช้ปั๊มเพนแทครับ โมเดลไหนก็ตามครับ ที่รุ่นที่การันตี 3 ปีนี้ ถือว่าคุ้มค่ามากกันเลยทีเดียวครับ ใช้กันยาวๆครับเพลินๆไปเลย กรณีที่เราเปิด manual ครับเครื่องเกลือจะยังไม่ทำงานนะครับเครื่องเกลือจะทำงานในโหมด auto และก็ถึงเวลาที่ตั้งไว้นะครับ ถึงจะทำงานครับ เดี๋ยวเราปรับไปที่โหมด auto กันครับ 50 คิวให้เติมเกลือนะครับ 8 ถุงนะครับ ครั้งต่อไปถ้าขึ้น E5 อีกนะครับ ให้เติมเกลือประมาณ 2 ถุงนะครับสำหรับสระว่ายน้ำ 50 คิวครับ เราเติมเกลือเข้าไปครับ ถ้าขึ้น E5 แล้วก็ร้องติ๊ดๆแบบนี้ครับนั่นคือเกลือต่ำนะครับ ไม่ต้องตกใจครับ ถ้าค่าเกลือมาตรฐานเครื่องก็จะหยุดร้องครับ และไฟ E5 ก็จะหายไปนะครับ แต่ถ้าเราเติมเกลือเยอะเกินไปจริงๆ มันก็จะขึ้น E4 นะครับ แล้วก็จะร้องกระพริบแบบนี้ครับ ถ้าค่าเกลือปกติครับ ก็จะไม่มีเสียงกระพริบครับ ไม่มีเสียงดังครับ เครื่องก็ทำงานได้ปกติครับ Complete Set ประกอบเสร็จพร้อมใช้งานครับ หลากหลายยี่ห้อหลากหลายรูปแบบครับ ขายดีมากที่สุดในประเทศไทยและในโลกครับ ขอบคุณพี่จรัญอีกครั้งครับ เครื่องพร้อมส่งครับพี่ สวัสดีครับ